สวัสดีค่ะทุกคนจ้าวันนี้ก็มาตากข้าวอีกแล้วค่ะข้าวนี้ก็ตากหลายวันแล้วนะคะ
วัน ค่ะ
ไม่แห้งสักที เพราะว่าที่บ้านตัวเล็กกับฝนตกแทบทุกวันว่าวันนี้มันยังไม่ตกนะคะ
เพราะ แต่
ไม่รู้ว่ามันจะตกไหมนี้ลุงอุ่นก็ออกมาช่วยตากข้าวค่ะลุงอุ่นนี่ก็เป็นพี่ชายของยายปุ่น
วัน ค่ะ
พี่ชายพ่อแม่เดียวกันกับยายปุ่นเลย
พี่
ยายปุ่นแกมีพี่น้องทั้งหมดห้าคนว่าเขาก็แยกย้ายไปมีครอบครัวหมดแล้วเนาะก็แยกย้ายกันไปอยู่ที่อื่นกันหมดเหลือแต่ตาอุ่นนี่แหละค่ะที่อยู่บ้านยายอุ่นแกก็เป็นคนโสดค่ะ
เย็บ แต่ เขา ก็ ตา
แกไม่มีแฟนก็เคยมีครอบครัวอยู่นะ
แก
แต่ว่าเลิกกันไปนานแล้ว เมียแกเป็นคนจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ตัวเล็ก
ก็ไม่เคยเห็นหน้าลูกเมียแกหรอกค่ะ ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน พอเลิกกันแล้วแกก็กลับมาอยู่สุรินทร์เนาะก็ไม่เคยไปที่ระยองอีกเลยค่ะเขาไม่เคยติดต่อลูกแกด้วย
แก แก
ลูกแกก็คงจะเป็นหนุ่มมีลูกมีเมียไปแล้วมั้ง
ตัวเล็ก
ก็ไม่รู้จักหรอก ตอนนี้ตัวเล็กตากข้าวไปก็ลุ้นฝนไปค่ะ ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจฟ้าฝนเลยค่ะช่วงนี้จะอยากตกก็ตก
ก็ นึก
นึกจะไม่อยากตกก็ไม่ตกเนาะนี้ก็น่าจะได้เก็บอยู่หรอกค่ะประมาณสามพื้น
วัน
อีกสองพาลานนะมันยังไม่แห้งเลยค่ะ มันยังเปียกอยู่จะตากแล้วก็เอาไว้เก็บวันหลังกว่ามันจะแห้งนั่นเองตัวเล็กทำอยู่ก็ลมพัดแรงมากๆทุ่งนาแบบนี้ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ
ก็ จน ตอน ที่
ไม่ร้อนเลยตากข้าวไว้ก่อนนะคะ
ก็
เดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นต่อถึงเวลาแล้วเราค่อยมาเขี่ยมันอีกรอบน้องวัวก็กำลังกินน้ำอยู่เลยค่ะสงสัยจะหิวน้ำน่าดูกินหมดทั้งสองครู
พอ น้อง สง
ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังหาเก็บมันอยู่
ตัวเล็ก
ก็ไม่รู้นะคะว่าภาษาไทยเขาเรียกว่ามันอะไรค่ะตัวเล็กว่ามันต้มกินอร่อยมากๆตัวเล็กเขาเรียกว่าปองเซงใครรู้จักชื่อมันก็คอมเมนต์มาบอกตัวเล็กได้นะคะก็จะออกหัวมันตามเครือมันเลยค่ะตัวเล็กเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ
แต่ บ้าน ถ้า มัน เดี๋ยว
หน้าตามันก็จะประมาณนี้ แต่ว่ามันต้มกินอร่อยมากๆนาก็มีหลายมันเหมือนกันนะคะ
นี่ ที่
เพราะว่ายายปุ่นปลูกไว้ ดินมันดีอะค่ะ
ดิ
ดินมันอุดมสมบูรณ์ ปลูกอะไรไว้ก็ได้กินทั้งนั้นขนาดว่าไม่ค่อยได้บำรุงดูแลรักษาก็ยังเกิดมาให้ได้กินตลอดเลยนะอันนี้ก็ขึ้นสูงค่ะทุกคน
ขนาด มัน เครือ
ขึ้นไปบนต้นสะเดาเลยก็เลื้อยไปทั่วนั่นแหละค่ะ
มัน
ตรงไหนมันไปได้มันก็ไปหมดปุ่นกับตัวเล็กก็ตัวเตี้ยๆอยู่เอาก็ไม่ถึงเก็บได้ถุงหนึ่งนะคะ
ยาย ก็
ถ้าเอาไปขายก็จะได้อยู่ประมาณยี่สิบบาทได้เยอะแล้ว
ก็
พร้อมจะเอาไปต้มแล้วใครรู้จักชื่อมันก็คอมเมนต์มาบอกตัวเล็กได้นะคะไม่รู้จักชื่อเป็นภาษาไทยเนาะเก็บมันเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ่นก็จะไปตัดต้นกล้วยมาให้ตัวเล็กว่าตัวเล็กอาจจะเอาไปทำกระทงนี้ก็เป็นวันลอยกระทงแล้วเนาะตัวเล็กก็ไม่มีคู่ลอยกระทงหรอกค่ะจะเอาไปทำกระทงลอยกับน้องนาทีกับพี่ตะวันนาทีนี่แหละค่ะคู่แท้ของแม่เกิดมาเพื่อเป็นคู่กับแม่จริงๆเลยค่ะตอนนี้ยายปุ่นก็ตัดต้นกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วก้านก็กลับมาจากประชุมอสมพอดีเล็กลืมบอกนะคะ
ถ้า ตัวเล็ก พอ ยาย เพราะ เย็นนี้ แต่ ก็ น้อง เขา ตอน ตา ตัวเล็ก
ว่าตาก้านไปประชุมอสมมาเพิ่งกลับมานี่แหละค่ะเล็กก็เลยให้แกเอาเลื่อยมาเลื่อยกระทงให้หน่อยเสียงอยู่ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงรถค่ะ
ก็ ตัวเล็ก พัก
มันดังอยู่ไกลๆนู่นแต่เสียงดังมากๆเล็กก็บอกพ่อนะคะ
ตัวเล็ก
ให้เลื่อยไปเลยประมาณสามอันว่าเย็นนี้ก็จะทำกระทงให้เด็กๆด้วย
เพราะว่า
ตาก้านทำเหมือนง่ายมากๆเลยเนาะเลื่อยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ
เนาะ
ถ้าใครไม่มีคู่ลอยกระทงก็มาหาตัวเล็กได้นะไม่มีคู่เหมือนกันจ๋าพอตัดต้นกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ้า ก็ ทุกคน
มาเก็บผักบุ้งกันเลยค่ะเอาไว้ไปผัดกินเย็นนี้เนาะต้นหอมแดงที่ยายปุ่นผูกไว้สิเกิดสวยมากๆเลยจ้ายายปุ่นกำลังก้มเก็บผักบุ้งอยู่เก็บริมๆน้ำนี่แหละค่ะจริงผักบุ้งมันมีเยอะอยู่นะคะ
ก็ จะ ดู ก็ นู่น ก็ ที่
แต่ว่ามันอยู่แต่ในน้ำสิคะยอดมันเต็มเลยค่ะ
ดู
แต่ว่ามันเอาไม่ถึงเลยเก็บได้แค่นี้ละค่ะประมาณกำละสิบบาทก็จะเอาไปผัดกินเย็นนี้เนาะผักบุ้งเสร็จแล้วยายปุ่นก็มาขุดข่าต่อเลยจะขุดข่าเอาไปไว้ในตู้เย็นค่ะ
ก็ ตัวเล็ก เก็บ ก็
เอาไว้ทำกับข้าวข่านี้มันเป็นข่าใหญ่ค่ะ
ขา
มันหอมดีข่าอยู่ที่บ้านนะมันเป็นข่าเล็กค่ะ
แต่
มันไม่ค่อยหอมเท่าข่านี้ปุ่นก็ปลูกต้นข่าไว้สวยดีค่ะนาตัวเล็กพยายามปลูกอะไรหลายๆอย่างไว้เลย
ยาย ที่
โดยเฉพาะพืชผักสวนครัวเนาะเราจะได้ไม่ต้องซื้อเขาเรามาเก็บกินเองเลย ถ้าซื้อเขากำหนึ่งก็จะได้แค่น้อยๆปลูกไว้กินเองนี่แหละค่ะได้กินเยอะ
ลมก็พัดแรงๆค่ะกล้องมันก็เลยสั่น
ทุกคนใบอันนี้ยายปุ่นปลูกไว้อะเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
เขา
เพราะว่ามันแถมมากับก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะยายปุ่นก็เลยลองเอามาเสียบไว้ในครุมันก็เกิดเฉยเลย
เนาะ
เกิดง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อย
ค่ะ
ก็เกิดเต็มเลยจ้าทุกคนจ้าอ้าวพูดไปพูดมาจบคลิปซะแล้วไปแล้วดีกว่าบ๊ายบาย